ดีครับ วันนี้เรามาตกปลาเค้ากันนะครับ มาตกปลานะครับ ด้วยอุปกรณ์อันตรายนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ คลองสาขาที่มันไหลลงแม่น้ำยมนะครับ ของจังหวัดพิษณุโลกครับ เดี๋ยว เรามาดูกันครับว่าวันนี้จะมีปลาล่าเนื้อชนิดใดบ้างที่เข้ามากินเบ็ดเรานะฮะ ปลาขึ้นเยอะมากครับ ปลามหาศาลเลย ลูกปลาก็เยอะเช่นกัน ปลานักล่าเยอะมาก มีชะโดปลาช่อน ปลาแดง ปลากาย ปลาเค้านะครับ โดนแล้วครับ โดนแล้ว โอ้โห ปลาเค้า เย้ ปลาเค้า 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 <laughs> นี่นะ ได้แล้วปลาเค้า กับ กระดี่เฟี้ยวฟ้าวนะครับ นี่นะ มา ปลาเค้าตัวน้อยครับ ที่อย่าปลอมสู้กับขายนะ มีขายด้วยนะ กัดตอนโรยอีกแล้วอะแต่มันไม่โดนเบ็ดอะ โดนปลาแล้วครับ โดนแล้ว มีไซส์ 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 ปลาอะไร ปลาอะไร ผมว่าปลาเค้าแน่นอน ปลาอะไร โอ้ย กดเหลือง กดเหลือง นี่แหละครับ เสน่ห์ของแม่น้ำ เราไม่รู้เลยว่าจะโดนปลาอะไร นะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย yes นี่ครับ กดเหลือง กดเหลืองกับกระดี่เฟี้ยวฟ้าวนะฮะ หาแต้มกันต่อครับ หาแต้มต่อไปกันต่อนะ นี่มารีวิวกระดี่เฟี้ยวฟ้าวนะฮะรุ่นรองทรงครับผม ปลากอก็ได้หรือแอนฟอร์ก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ นานาถนัดนะฮะ ผมก็กอมั่ง ยกยกมั่ง รุ่นนี้แปดกรัมนะฮะ ตัวกำลังดี ไม่เกินเวทคันผมด้วย ชอบชอบ พี่เสกสวัสดีครับ เดินมาเลยเดินมาเลย ลองปลากินอยู่ตรงนี้ เฟี้ยวฟ้าวครับผม โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับนะ รออีกแล้ว ไม่น่าจะมีไซส์นะ มันเข้ามาง่ายๆเลย โอ้โห คงจะตัวไม่ใหญ่ครับเฮ้ย ปลากดเหลืองอีกแล้วครับกดเหลืองอีกแล้วฮะ โอ้โห เต็มๆครับตัวนี้กับกระดี่เฟี้ยวฟ้าวนะฮะ รุ่นลองทรงครับผม อึ๊บอ่านี่นะฮะ กดเหลืองอีกแล้วครับ มุมกล้องมืดหน่อยนะฮะพอดีเราอยู่ที่ ย้อนแสงนะครับโดนแล้วครับ พี่เสกโดนแล้วครับพอดีมี ลุงเสกตามมานะฮะ
ปลาเปล่าปะ
มีไซส์ครับมีไซส์มีไซส์มีไซส์
ทำไมนิ่งเลยวะปลา
มีไซส์ครับตัวนี้ โอ้ยมีไซส์ลุงเสกโดนเข้าแล้วไม้ไม้แรกป่ะครับเนี่ย
หมายแรกครับ
ทำไมลุงทำอย่างนี้อ่ะโอ้ยมีไซส์ตัวนี้มีไซส์ฮะ
ปลาเหรอวะนิ่ง
พี่เสกตัวใหญ่เนี่ย
ไม่อยู่
พี่เสกไปขวานู่นเลยเลยเลยเสาไปนิดนึง
พี่รับได้ไหม ปลาเหรอวะ
ปรากฏป่ะ
น่าจะกด กด
กดเหลืองมาอีกแล้วครับโอ้โห สวยสวยสวย นี่
เย้แกงส้มแกงส้ม
ยกแปะแปะหน้าดินมานะครับ กอก็ได้
อะไร
ถูกไหม
อยู่
เอา มีสายไหม
อยู่
เอาแล้ว พอพอพองั้นเนี่ยลุงเสกโดนแต้มสองแล้วครับลุงเสกโดนแต้มสองแล้ว
น่าจะกด
ปรากฏอีกแล้วเหรอ น้ำมันทู่ๆนะพี่
ชื่อ
กดปะครับหรือปลาเค้า ผมว่าปลาเค้า เอาแล้ว
กด
กดเหลืองอีกแล้วครับ โอ้โห โชว์กล้องหน่อยครับนะ
เมีย เมียผมต้องได้กินแกงปลากดครับ
โอ้โห โอ้โห เมียผมไม่ได้กินปลาครับ เอ้า โดนอีกแล้วครับ
จองจองจองเอฟเอฟเอฟ
เออ ได้อีกแล้วครับ
ใส่ใส่สอง
เดี๋ยวลองปลากอดูนะครับ ลิปแอนฟอร์ยังไม่เห็นผล ปลากอนี่ก็เผื่อ <coughs> พวกปลาแดงปลาขาวนะฮะ เพราะว่า ระดับน้ำมันลึกเหมือนกันนะครับ เผื่อแบบ เผื่อปลาอยู่กลางน้ำนะครับ โอ้โห ตามตามตาม ตามถึงนี่เลย โดนเขาแล้วครับ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ตัวนี้ไซส์ใหญ่ ย้ำที ตัวนี้มีไซส์ครับ ตัวนี้มีไซส์ ตัวนี้มีไซส์ครับ ตัวนี้มีไซส์ โอ้โห เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเป็นปลาอะไรนะฮะ ปลาขาวอีกแล้วครับ อือหือ นี่นะครับ ปลาขาวกับกระดี่เฟี้ยวฟ้าของเรานะฮะ โอ้โห นี่ครับ เต็มเต็มนะครับ เต็มคางเลยนะ ไม่ใช่เต็มปากนะ โอเค เดี๋ยวตัวนี้เอาไปเลี้ยงนะฮะ มีออกมา มาแล้วพี่ยอด โดนแล้วนิกนิกโดนแล้ว ปลาแดงเปล่า ปลาอยู่นะอยู่ไหม ใช่หรือ เออทำไมไม่ดิ้นเลยวะ อยู่ปลาแดงแน่เลย เอาเนี่ยคือตอนแรกตอใช่ไหมกูว่าปลาอยู่ปลาอยู่ อยู่ครับอยู่ ปลาครับปลา ปลาขาวครับปลาขาว เดี๋ยวยกยกเลย โอ้ยมาแล้วปลาขาวตัวแรก เรียบร้อย
วันนี้ข้าวผมขอบคุณครับ
เฮ้ย มีไซส์เลยบอกแล้วว่าซ้ำ อยู่เอาอยู่เอาอยู่ มีไซส์มีไซส์ ผมว่าน่าจะปลาขาว ใหญ่ว่ะ ชิโดปลาแดง ปลาแดงครับ โอ้โห นี่นะฮะ หลานสิง
เมื่อวานก็อย่างนี้ป่ะ
หลานสิงนั่งต้องได้กินปลาแดงนะครับ
เมื่อวานก็อย่างนี้ป่ะ
ประมาณนี้
ดงไอ้ขาวจริงเนาะ
โอ้โหปลาขาวอีกแล้ว
ดงไอ้ขาวจริงเนี่ย
ได้สักห้าสิบตัวเป็นลงบึงสบายนะ
อย่างนี้ไหมครับพี่แหมได้เริ่มคุยเลยพอเริ่มกิน
นิกว่าไงนิก โอ้โห
ใหญ่กว่าผมอีกอะ
เฟี้ยวฟ้าไวเบชั่นนะฮะรุ่นลองทรงนะฮะ
เขามาติดป้ายติดอะไร
อืม
อยู่
อ้าว
พวกกำนันพวกผู้ช่วยเขา
โดนเลยครับไม้แรกก็โดนเลยตรงนี้ น่าจะเป็นปลาแดงนะฮะ
แต่ยัง
ไม่รู้ไม่รู้ใหญ่ใหญ่ มันกัดตอนปล่อยตกพี่ยอด กัดตอนปล่อยตกพี่ โอ้เสียดายตัวนี้ไม่ได้ช็อตกัด ปล่อยตกกระชากคามือเลยพี่ ครับ ใช่ครับ ผมว่าปลาขาวนะ โอ้ปลากดใหญ่ ปลากดเหลืองใหญ่ หือ กดเหลืองใหญ่ครับ พี่ยอด โห
พี่อะไรครับนะ
มุมกล้องมุมกล้องไปมึงมึง อือ หน้างานไม่ได้แล้วครับสามร้อยครับ ขายแบบไม่ได้เลย
ตัวนี้สามร้อยครับตัวเนี้ย
ขาว
ใช่เหรอ
อืม มีใจด้วย
ไปขีด
ดูว่าดูว่าปรากฏจะครับ เอามาครับ ไม่ได้เลยนะพี่ราคาสามร้อยครับหน้างานครับ
อะไรวะ
ปลาขาวมาแล้ว
ขาว พี่ขาว
อืม
รุด ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มีวิดีโอนะแต่ไม่มีตอนกัด
ใหญ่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 
ปลาขาววิกไม่เข้าเลย ติดต่อเหรอ อะไร
ปลามันอยู่ข้างหน้านะบอย
ไม่กินเหรอ โอ้ย
มาแล้วครับมา
มาแล้วครับพี่ขาว โอ้ยโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
ครับกระดี่เฟี้ยวฟ้าวครับ
เย้ แล่ ได้ช็อตกัดด้วยครับ โนโน ใหญ่ว่ะเฮ้ย มายัง ไม่แต่ก็แต่ก็โดนอะพูดถึงก็โดนอะ โอ้ยจัดตัวเนี่ย วิ่งฝั่งโน้น
ตอนแรกมันใหญ่นะ ทำไมมันเล็กจังอะ
เฮ้ยมันวิ่งฝั่งโน้นเลยพี่บอกนะ
มันเกี่ยวหาง
มันวิ่งฝั่งโน้นเลยพี่ยอดตอนแรกอะ
วิ่งไปฝั่งนู้นเลย
โอ้โหดู ปลาเกี่ยวข้างตัว
เกี่ยว แต่ก็กินนะนะ
โอ้โหปลาไม่ใช้ตัวกินกูแล้วปวดหัวเลย
กดอีกแล้ว นานมากแล้วมัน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 ยังไม่โดนเลยปลา
กู
เธอเธอเดี๋ยวพี่ต้องกลับเนอะ
ครับครับ
วางก่อนวางก่อนกล้วยขาวว่ะ โอ้ ไอ้ขาวไอ้ขาว มีสายด้วย ไอ้ขาวไอ้ขาวโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วฉลองเลยแล้ว ไม่เอาแล้วครับ
ต่อไปแล้ว
ว้าติดต่อ
ติดต่อไปแล้ว
เดินดิเดินดิ
เดินดิพี่อย่าอย่า
เดินดิ
อย่าย่อนอย่าย่อน
หลุดแล้วมั้ง
หวานเกินนะ ยังอยู่ยังอยู่
กระตุกดิ
ยกขึ้นมาเลย มันยังอยู่วะเนี่ย
ต่อ
ไม่มันยังอยู่วะ ยังดิ้นอยู่วะ
ก็มันติด ติดหินวะหลุดแล้ว
ห่วยเฮ้ย
หลุดแล้ว
หลุดไปแล้ว
หวานเกิน
หวานเกิน
หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว ปลาแดงน่าจะปลาแดงพี่ เฮ้ยไม่ใช่ปลาแดงว่ะอย่างเงี้ย
เขาตกทางนี้กันนู่นอะไรทั้งนั้นนี่ ขึ้นริมลำหมดนี่
ไม่ได้ช็อตกัดเลยอะ ทำไมมันไม่ขึ้นนะพี่ยอด
อ้าว ใหญ่เลยมุด
มันไม่ค่อย มันกดอย่างเดียวโอ้
อะไรแดง
เกี่ยวหัวมัน ชิโด มีแต่ปลาแดงวันเนี้ยลองยกดิ ติดแน่นอยู่
ครับ
ไม่บอกอยู่ข้างแม่น้
ตกปลาอยู่พี่
โอ้โหไซส์สวยว่ะ
ตัวเดิมเลยพี่
เหยื่ออะไรครับนะ
ตกปลาอยู่นะโอ้โหเนี่ย
ไฟฟ้าครับ
ำตกปลาด้วยกันเนี่ย
เหมือนเมื่อเช้าผมไม่ตกพี่ผมกลับก่อนผมผมไม่ได้กินกับเขากิน
อืมวันนี้บอกตี
โอ้สวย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 
กับน้องๆพี่ผมกลับมา
โอ้ยดงปลาขาวอยู่แล้วอะ เลยหลวงอะ ปลาแดงปลาขาวอะ เอาเยอะ บอกแล้วไม่ต้องเดินกลับ เก็บไปให้หมด
จิ๋วจิ๋วจิ๋ว
อยู่ปะ
อยู่
ใหญ่ป่ะพี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ใช่ไหม
เกี่ยวตัวซะมั้งนี่
หมดใหญ่วะ
Fish on. บอสครับบอส เฟี้ยวฟ้าวนะครับบอส ปึ๊บ ปลาแดงครับกับกระดี่เฟี้ยวฟ้าวนะฮะรุ่น ลองทรงนะครับ ตัวนี้ขนาดแปดกรัมนะฮะ อ่ะวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับตอนนี้แสงจะหมดแล้วนะครับ ก็ สนุกกันไปนะสำหรับแม่น้ำยมวันนี้นะครับด้วยอุปกรณ์ ยู แอล นะฮะอันตรายนะครับ วันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับกระดี่เฟี้ยวฟ้าวฮะ ของนปอนะครับรุ่นลองทรงครับ คันเซนคอยครับแพนฟิชซีรีส์นะครับขอบคุณพี่แจ็คด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันต่อครับผมว่าเราจะพาคุณไปตกปลาแล้วนะครับ